หลังจากที่ข่าวลือและการคาดเดาได้วงเวียนในวงการความมั่นคงมาหลายปีในวันนี้ความจริง ก็ได้ถูกเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการกับโครงการลับที่กองทัพอากาศไทยเก็บซ่อนไว้ภายใต้ม่านหมอกของความลับระดับสูง โครงการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ mig-41 รุ่นล้ำยุคที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นความจริงบนน่านฟ้าไทยแล้วในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เครื่องบินขับไล่ mig-41 ซึ่งถูกพัฒนาและดัดแปลงภายใต้ความร่วมมือเชิงลับกับพันธมิตรบางประเทศได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังใหม่ของประเทศไทยที่ไม่เคยมีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง โครงการนี้ได้ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ชื่อรหัส โปรเจกต์สยามสกายไฟร์เป็นเวลานานกว่าทศวรรษโดยมีเป้าหมายในการยกระดับขีดความสามารถทางอากาศของไทยให้ทัดเทียมระดับโลก เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเกินกว่าจินตนาการ mig-41 ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินขับไล่ทั่วไปแต่คือผลลัพธ์ของการรวมเอาเทคโนโลยีสุดล้ำจากหลายประเทศมาผสมผสานอย่างลงตัวโดยมีหัวใจหลักคือระบบขับเคลื่อนความเร็วเหนือเสียงระดับ Mach สี่จุดสาม ซึ่งทำให้ mig-41 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่เร็วที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โครงสร้างตัวถังของ mig-41 ถูกออกแบบด้วยวัสดุผสมระหว่างไทเทเนียมขั้นสูงกับวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ชนิดพิเศษที่ช่วยลดน้ำหนักเพิ่มความคงทนและสามารถทนต่อแรงเสียดทานของอากาศในระดับความเร็วเหนือเสียงได้อย่างสบายระบบหลบหลีกเรดาร์แบบ Low Observer Stealth ได้รับการพัฒนาให้มีความสามารถล้ำหน้ากว่ารุ่นก่อนๆโดยแทบไม่ทิ้งสัญญาณในอหรือเรดาร์ใดๆให้ฝ่ายตรงข้ามตรวจจับได้ เรดาร์ควอนตัม เอ เอ และ เอ ไอ อัจฉริยะ จุดเด่นอีกประการของ mig-41 คือระบบเรดาร์ อี เอ Active Electronically Scan Array เวอร์ชันควอนตัมที่สามารถสแกนและตรวจจับเป้าหมายได้หลายร้อยกิโลเมตรพร้อมระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่สามารถประเมินสถานการณ์และตัดสินใจการรบแทนมนุษย์ได้ภายในเสี้ยววินาที ระบบนี้ไม่ได้เพียงแค่ค้นหาเป้าหมายเท่านั้นแต่ยังสามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหววิเคราะห์พฤติกรรมและเลือกวิธีการโจมตีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดทั้งหมดนี้ทำให้ mig-41 กลายเป็นนักล่าบนอากาศที่แทบจะไร้เทียมทานในยุคปัจจุบัน อาวุธร้ายแรงที่ติดตั้งอย่างครบครัน mig-41 มาพร้อมกับระบบอาวุธสุดล้ำที่ทำให้เครื่องบินลำนี้กลายเป็นโรงเก็บอาวุธลอยฟ้าไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธ พี เอล ยี่สิบเอ็ด ระยะยิงกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรที่สามารถล็อกเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงในทุกสภาพอากาศรวมถึงขีปนาวุธพิสัยกลาง อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด และ อาร์ สามสิบเจ็ด เอ็ม ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับการทำลายเครื่องบินรบขั้นสูงของฝ่ายตรงข้าม ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น mig-41 ยังติดตั้งระบบอาวุธ ดี ไอ ไอ อี ซี ที อี ดี Energy แบบเลเซอร์ความเข้มสูงสำหรับทำลายโดรนหรือขีปนาวุธนำวิถีได้แบบเรียลไทม์พร้อมระบบ Electronic Warfare อี ยู ที่สามารถรบกวนสัญญาณสื่อสารและระบบนำทางของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ เบื้องหลังโครงการลับสยามสกายไฟร์ โครงการ mig-41 ของไทยมีจุดเริ่มต้นจากการประเมินภัยคุกคามในภูมิภาค และการเปลี่ยนแปลงสมดุลทางทหารในเอเชีย โดยเฉพาะเมื่อประเทศเพื่อนบ้านเริ่มพัฒนาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า อย่างรวดเร็วกองทัพไทย จึงตัดสินใจพัฒนาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้าจุดห้า ที่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของเครื่องบินที่มีอยู่ในปัจจุบัน รัฐบาลไทยได้ทุ่มงบประมาณลับจำนวนมหาศาลเพื่อวิจัยพัฒนาและทดสอบเครื่องบินลำนี้ โดยอาศัยความร่วมมือจากกลุ่มวิศวกรนาชาติ ซึ่งมีทั้งอดีตวิศวกรจากรัสเซียจีน และยุโรปที่เชี่ยวชาญด้านการบินความเร็วสูง และการออกแบบระบบสเตล การปรากฏตัวครั้งแรกที่เขย่าทั่วทั้งเอเชีย การเปิดเผย mig-41 อย่างเป็นทางการได้เกิดขึ้นกลางอากาศ ในภารกิจฝึกซ้อม ลับใกล้ทะเลจีนใต้ เมื่อเครื่องบินลำนี้สามารถบินทะลุหมอกสีและหลบหลีกระบบเรดาร์ของต่างชาติ ได้อย่างสมบูรณ์แบบกล้องดาวเทียมที่จับภาพได้เพียงเสี้ยววินาทีกลายเป็นหลักฐานแรกของโลกที่ยืนยันการมีอยู่ของมัน เมื่อข่าวนี้หลุดออกสู่สาธารณสื่อต่างประเทศต่างพากันตกตะลึง และหลายประเทศในเอเชียเริ่มปรับเปลี่ยนนโยบายด้านการทหารอย่างเร่งด่วน เพื่อตอบโต้ความได้เปรียบเชิงเทคโนโลยีที่ไทยได้รับจาก mig-41 ก้าวใหม่ของไทยในเวทีอาวุธโลก mig-41 ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินขับไล่ที่เร็วที่สุดในอาเซียน แต่ยังสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงด้านยุทธศาสตร์ของไทย ที่เริ่มเดินหน้าไปสู่ยุคของเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงอย่างเต็มตัวความลับที่ถูกเก็บไว้นานนับสิบปีนี้ได้กลายเป็นหมากตัวสำคัญในกระดานความมั่นคงของภูมิภาค การมีอยู่ของ mig-41 ทำให้ไทยกลายเป็นประเทศที่ต้องจับตามองไม่ใช่เพียงแค่ด้านการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังรวมถึงอำนาจการต่อรองทางการเมือง และความร่วมมือในระดับภูมิภาค และระดับโลกอย่างมีนัยสำคัญ อำนาจลับเหนือฟ้าแห่งสยาม ในที่สุดคนไทยก็ได้เห็นกับตาว่าอำนาจลับที่ถูกซ่อนอยู่บนฟ้าของสยามนั้นมีอยู่จริง และไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป mig-41 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรสังหารอากาศแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญวิสัยทัศน์ และความสามารถของไทยในการก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆ จากวันนี้เป็นต้นไปโลกจะต้องเปลี่ยนมุมมองต่อประเทศไทยอย่างแน่นอน เพราะ mig-41 คือคำประกาศว่าสยามพร้อมแล้วที่จะปกป้องท้องฟ้าอันศักดิ์สิทธิ์และยืนหยัดเป็นมหาอำนาจทางอากาศ ในภูมิภาคนี้อย่างภาคภูมิ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารและชมภาพลับเฉพาะของ mig-41 ในภารกิจถัดไปเร็วๆนี้